เมื่อใบไปตะลุย pubg ไปดูซิว่าจะโหดขนาดไหน เห็นตัวเล็กๆแบบเนี้ยไม่ไก่นะ ใดๆคือใบก็สุ่มทีมมาด้วยนะทุกคน โอ้ยแล้วทุกคนดูดิ ผมเขาสวยจัง ชุดคนนั้นก็สวยอะ่ะเฮ้ยทุกคนดูชุดนี้ ชุดนี้สวยสุดๆเลยอะย่อย่อย่อ <laughs> ชุดสวยจัง ทำไมมีแต่คนชุดสวยๆ โอ้ยคนนี้เป็นเสือ ไหนๆแล้วดูคนนี้หน่อย คนนี้เป็นอุลตร้าแมนว้าโอ้ยแล้วดูตี้ไป เออ
เอ๊ะ
ว้ามีตัวแบกแล้วทุกคน บึกบึนขนาดนี้ตีใบชนะชัวร์พี่เขาต้องเล่นเก่งมากๆแน่เลยใดๆคือ pubg มีแต่ชุดสวยๆอ้าแล้วใครยิงใบอ้าใครมาแอบหลอยใบวะ เดี๋ยวนะ มึงใครเนี่ยอ้านี่นะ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 โอ้ยแล้วปืนก็คือ reload ช้ามาก นี่นะนี่นะนี่นะ <laughs> ปืนโหลดโคตรช้าเลย นี่นะนี่นะ
呀呀！红尘了吗？喷你！
ถึงใบจะเล่นปืนนี้ไม่เป็นแต่ใบก็ตึงนะ โอ้ยมีตัว สวัสดีเจ้าสาวน้อย <laughs> เป็นไงใบตึงไหม บอกแล้วใบไม่ไก่นะ <laughs> อุ้ยขอยืมชุดหน่อย แล้วทุกคนดู
Talo.
นอน <laughs> นอนหน้าตะมูตะมีมาก
แกตัวเอง
<laughs> มีตัวทุกที่จริงๆ
ดิ่งแนะดิ่งแนะดิ่งแนะ
แต่ใบตัวตึงก็เก็บหมดนะคะ <laughs> อ้าว มึงใครอีกเนี่ย โอ้โห จะมีตัวทุกบ้านไม่ได้ปะวะ ฮ่าอีใบเหนื่อยใจ <laughs> แต่ใบก็ไม่ไก่นะ เก็บไปได้ตั้ง5 kill น่ะก็ใบมันตึงอะคะความตึงของใบยังไม่หมด ยังไงไว้รอติดตาม EP ถัดไปนะคะแหละ <laughs>